สวัสดีเจ้า มาพบกับเรานะคะ รายการเน็ตอาสาออนไลน์ค่ะ รายการที่รวบรวมเทคนิคเคล็ดลับการใช้ออนไลน์มาพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกๆท่านที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กับบรรยากาศปีใหม่เมืองนะคะ นุ่งซิ่นและก็กางจ้องแต่ว่าไม่ได้ปั่นรถถีบนะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ จึงทำให้เราต้องเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีออนไลน์นะคะ ที่จะช่วยให้เราสามารถติดต่อสื่อสารให้กับคนที่เรารักได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ มาแนะนำนะคะ เครื่องมือที่จะช่วยให้ทุกๆท่านนะคะ work at home ได้อย่างไม่สะดุดนะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นในกรณีประชุมหรือว่า present งานนะคะ นั่นก็คือการแชร์หน้าจอบนคอมพิวเตอร์มายัง line Group Call ค่ะ พร้อมกันแล้วไปดูกันเลยค่ะ
เมื่อต้องมีการประชุมออนไลน์นะคะ หรือต้องมีการแชร์หน้าจอเพื่อ present งานเนี่ย line บน พี ซี เนี่ยเขามีฟีเจอร์ที่ให้ใช้งานนี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือ Screen Sharing ใน line Video Call นั่นเองค่ะ เริ่มแรกนะคะ ต้องทำการดาวน์โหลดโปรแกรม line บนคอมพิวเตอร์นะคะ ดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย ระบบที่รองรับก็จะได้แก่ Windows นะคะ แล้วก็ Mac โอ เอส นะคะ แล้วก็ Browser Chrome ค่ะ หลังจากนั้นก็ติดตั้งโปรแกรมในโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลดได้ได้เลยนะคะ แล้วก็ให้เลือกภาษานะคะที่ท่านจะใช้งานนะคะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้กดโอเคค่ะ แล้วก็สามารถเลือกกดต่อไปนะคะ เพื่อเริ่มติดตั้ง หลังจากนั้นก็ให้เลือกคำว่าตกลงค่ะ เพื่อเป็นการยอมรับเงื่อนไขการใช้งาน รอจนติดตั้งเสร็จสิ้นนะคะ ก็เป็นการติดตั้งเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถกดปิดได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็เข้าใช้งานผ่านไอคอน line บนหน้าจอเราได้เลยนะคะ แล้วเราก็ล็อกอินนะคะ โดยใช้อีเมลที่เราลงทะเบียนไว้หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทุกท่านนะคะ เลือกกลุ่มสนทนาที่จะประชุมผ่าน line Video Call ตามที่ต้องการเลยค่ะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ท่านสังเกตนะคะ ทางด้านมุมขวาล่าง จะมีรูปไอคอนวิดีโอนะคะ ให้ท่านกดคลิกเข้าไปเลยค่ะ และก็จะขึ้นหน้าจอดังกล่าวนะคะ ตามภาพสไลด์เลยนะคะ และให้ท่านสังเกตอีกนิดนึงค่ะ สังเกตที่ด้านมุมซ้ายล่างนะคะ จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปคล้ายๆหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ให้ท่านกดเลือกตรงนั้นค่ะ เพื่อเริ่มทำการแชร์หน้าจอค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ท่านเลือกหน้าจอก่อนนะว่าท่านจะให้หน้าจอไหนที่จะเป็นหน้าจอที่จะ present แล้วก็เป็นหน้าจอที่จะให้เพื่อนๆในห้องประชุมเขาได้เห็นนะคะ ก็ถ้าหากว่าในกรณีที่มีหน้าจอแสดงผลมากกว่าหนึ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ให้ท่านกดเลือกตกลงได้เลย เริ่มทำการแชร์หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราเข้าไปในห้องประชุม line ได้เลยค่ะค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตานะคะของการแชร์หน้าจอของเราไปที่ห้องประชุม line นะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นหน้าจอของผู้แชร์นะคะ ก็จะไม่แสดงเห็นใบหน้าแชทนะคะ ทางด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอของผู้ร่วมประชุมนะคะ เขาก็จะเห็นหน้าจอของผู้แชร์ สามารถพูดคุยโต้ตอบ แล้วก็กับผู้นำเสนอหรือการแชร์หน้าจอได้ตามปกติเลยค่ะแค่นี้นะคะ เราก็สามารถ พรีเซนต์ผลงานของเรานะคะ ให้ปรากฏแก่เพื่อนๆ เห็นทาง line วิดีโอคอลนะคะ และยังสามารถประชุมทางไกล คุยงานนะคะ วางแผนเรื่องงานต่างๆ หรือว่าทำงานแบบ work from home ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ ก็เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงาน ดีแทค เน็ตอาสาด้วยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์เพจของเรานะคะ มีอยู่ สาม เพจด้วยกันนะคะ เพจแรกก็คือ เน็ตอาสา by dtac นะคะ เพจที่สองก็คือ เน็ตอาสา Social Activity เน็ตอาสาค่ะ เพจที่สามก็คือ เน็ตอาสาออนไลน์ค่ะ ที่จะรวบรวมเทคนิคเคล็ดลับการใช้ออนไลน์ เสิร์ฟตรงถึงหน้าจอสมาร์ทโฟนของทุกๆท่านเลยค่ะและที่สำคัญอยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อติดตามผลงานดีๆ จากทีมงาน ดีแทค เน็ตอาสาค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะ จากแอปพลิเคชัน line นะคะ ที่จะทำให้ทุกๆท่านนะคะ work from home อย่างมีความสุข และปลอดภัยสุดๆไปด้วยค่ะ และสำหรับช่วงท้ายรายการของเราในวันนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ใช้ประโยชน์จากสื่อออนไลน์นะคะ และก็จากเครื่องไม้เครื่องมือ technology ดิจิทัลนะคะ ในสถานการณ์เช่นนี้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ และพบกันใหม่ตอนหน้า วันนี้นะคะ ไอซ์ก็ขออนุญาต ขอตัวไปเล่นน้ำคนเดียวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ